อะไรมา โอ้แม่สาวคอยาวหมื่นแปดแม่สาวคอยาว อ้าวและครับผมก็ซีวีดาสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนและทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Spirit Wonder นะผมใช่ป่าวะว่าอ่านถูกป่ะนี่น่าจะใช่แหละเออ Spirit หรือเปล่าเออช่างมันเถอะเอาเอาเป็นว่าเออเกมปีศาจแดงละ
私がここに住む妖怪だと。
เออ แม่ง อังกฤษกูว่ากล้ามโตเลย เฮียเหมือนอ่านออกอะครับโฟงแบบเอออินเตอร์อะไรเงี้ยเอออัตราค่าจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะ แม่คือเออคือคือก็คือจะโชว์เหนืออ่านภาษาอังกฤษคล่องว่าไงก็คือแบบเออกล้ามโตเลยอะแข็งปังอะภาษาอังกฤษนี่คือแข็งเลยเอออะไรเงี้ยแล้ว bet ยี่สิบไปก่อนเลยครับผมมาทุนร้อยหนึ่งก็ bet ยี่สิบไปก่อนเลย เริ่มแล้วครับผมแล้วเขา เอ เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเสียง move on อย่างรวดเร็วด้วยนะไอตัวนี้ไอตัวนี้มันเปลี่ยนเสียง move on อย่างรวดเร็วด้วยครับผมแล้วแตกไปเยอะด้วยนะตอนนี้เออแล้วสามหกแล้วคูณห้าด้วยนะครับผมสุดหล่ออ่าสุดหล่อไหลยาวนะครับผมหน้าหน้าหน้าลึกลับมาจากโอ้โหสุดหล่อสุดหล่อเต็มกราฟพันแปดสุดหล่อครับผมอืมว่าไงวัยรุ่น ไหลไปอีกปะโอ้ โอ้เบาไป ก็รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ สองพันสี่นะครับผมโอ้โห โอ้โห เกินไปปะ เออ เอาดิเอาดิเออไหลไปไหลไปดิ ไหลไปดิไหลไปดิ น่าน่าน่าใจต้องมาละสวยขอขอแบบตัว เออตัวสวยอยู่นะตัวเจสวยอยู่นะสองพันห้า เอออู่หน้าหน้าผีมาอีกพันสอง ต่ำหมดแล้วแค่นี้แล้วมันไม่ไหลเว้ยแต่ไม่เข้า scatter เลยเนาะ ถ้าจากที่สังเกตมาไม่เข้า scatter ให้เลยนะในเกมนี้ไอปีศาจแดงเนี่ย มาหน่อยเปล่า โอเค มาหน่อยเปล่า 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 เอาหรือว่าจะเอาให้สุด จะเอาให้สุดก็ต้องสุดดีครับ เอาให้สุดก็ต้องสุด เอาให้สุดก็ต้องสุด มาวะ แล้วสุดท้ายที่จอกมา เบ้ง อือสี่พันห้าเอาละไหลต่อ ไหลต่อหยุดปะหยุดหยุดไหมอะหยุดไหมอะหยุดไม่อยู่แล้วเอาเนี่ยไม่มีไม่มีใครหยุดอยู่แล้วโซ่หลุดแล้วด้วยกระชากคอกูทีอือหือ เกือบรู้เรื่อง เกือบรู้เรื่องอะสุนัขจิ้งจอกมาเกือบรู้เรื่อง เกือบอืมเอ้าไม่ออกเหรอวะต้องมีอีกตัวหนึ่งนี่ว่า อ้าวชิบหายแล้วพอขยับเป็นเป็นสองร้อยไม่ออกเลยเหรอ เอาจริงดิกลับปะมาไปเองค่าแถวนึง กลับปะต้องมาแล้ว เออจะใช้ไปก่อนเอาหน้าลึกลับมาเยอะๆเอาหน้าลึกลับมาเยอะๆเออเอาหน้าลึกลับมาเยอะๆขอกลับปะเออเอากลับปะออกอีกแล้ว เอาออกไปหน้าลึกลับมาเยอะๆเออ อะไรมา โอ้แม่สาวคอยาวหมื่นแปดแม่สาวคอยาวเหลือเอ็มป่ะเหลืออะไรป่ะล่ะเออ เออหรือว่าจะไหลต่อ ก็รับไปเต็มๆครับผมอยู่ที่ อยู่ที่ อืมหมื่นหนึ่งนะผมสวยงามถือว่าสวยงามมากผมขออีกทีหนึ่งมาขออีกทีหนึ่งสี่ร้อยเลยทีเดียวพอมา สวยอะไรมาเจเหรอเป้งหมื่นหก โอ้ไม่ไหลเลยไม่หนุกเลยพอแต่ก็พอแล้วผมเล่นเกมมีสตินะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมไว้เจอกันครับผม see you goodbye.